แต่อันนี้คือใหญ่เกินไปคุณดู ขนาดที่ฉันสามารถนำชาแนลเข้าไปใส่ในกุชชี่นี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับมนุษย์แม่แชร์รีวิวอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาขอพูดถึงกระเป๋าที่ซื้อมาแล้วรู้สึกพลาดมาก น้ำตาริน เพราะว่านะคะ เราใช้งานไม่เหมาะ คือไม่ได้โทษตัวกระเป๋าเขา <laughs> โทษตัวเอง ก็คืออยากจะมารีวิวเป็นอุทาหรณ์ว่าการเลือกซื้อกระเป๋าที่มันไม่เหมาะกับตัวเองอ่ะ มันก็จะทำให้เราใช้งานไม่ได้ แล้วมันก็เหมือนซื้อมาทิ้งค่ะ ซื้อเสียเปล่านะคะ ซึ่งดิฉันไม่ได้ใช้งานเลย เพราะว่าถือยังไงก็ดูไม่เข้าไม่เหมาะไม่สวยไม่ได้ คือแบบว่ามันไม่ได้จริงๆ นั่นก็คือกระเป๋ารุ่นนี้ ซึ่งเป็นกระเป๋าทรงใหญ่ทรง tote ของ Gucci นั่นเองนะคะ ตอนที่ตัดสินใจซื้ออันนี้คือซื้อมือสองนะ แต่เป็นมือสองแบบว่า use like new คือแบบเราฟังเขา present เราก็แบบ เฮ้ย คือใหม่มาก เขาก็ present ว่าเนี่ยซื้อมา pre-order มาแล้วยังไม่ได้ใช้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะ คือเราซื้อจากไลฟ์สดนะ อันนี้ก็เป็นพวกไปส่องไลฟ์สดที่เขาขายสินค้ากันนะคะ ก็พอฟังปุ๊บ ราคาค่ะคุณขา ถูกมากลดจากหน้าเว็บอะหน้าเว็บคือขายอยู่ 1,750 เหรียญใช่ป่ะ ประมาณเกือบ 50,000 กว่าบาท แต่เขาขายให้เราอยู่ที่ 30,000 กว่าบาท 30,000 ต้นๆอะ 31,000 เงี้ย ซึ่งเราแบบ เฮ้ย ถูก คิดเองว่าถูก แล้วก็มีความรู้สึกว่าใบใหญ่มาก ปิดเทอมไง ลูกปิดเทอม เราจะต้องไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่น ใส่ของดี เลิศ มนุษย์แม่เหมาะกับเรามาก คลิปนี้ ก่อนอื่น ที่จะมาบอกว่าเหมาะกับไม่เหมาะกับเรายังไง คือรีวิวกระเป๋าเขาหน่อยดีกว่าเนาะ อ่ะ กระเป๋าเขาก็จะใบขนาดนี้ นี่ ไม่ต้องไปอธิบายความกว้างความยาวหรอก เพราะว่าไม่ได้วัดไว้นะคะ อย่างนี้นะ หน้าหลังนะคะ ตัวหนังอะไรคือดีนะ ส่วนตัวก็ชอบนะ สวยงามนะคะ หนังเหนืองดีเลยแหละ ตรงนี้ก็เป็นแคนวาสเนาะ เนี่ย สีก็โดนใจ โลโก้ก็ใหญ่โตชัดเจนสวยงามอะไรอย่างนี้ เดินไปไหนคนก็รู้ว่าสะพายกุชชี่ เอ๊ะเราก็คิดว่ามันใช่แล้วอะไรอย่างนี้ ส่วนข้างในเนาะ ข้างในเขาเป็นหนังกลับนะคะ เป็นลักษณะนี้ อันนี้คือบอกเผื่อไว้สำหรับคนที่กำลังมองหาเผื่ออยากซื้อ นี่นะคะ หนังเป็นสไตล์หนังกลับนะโล่งๆนี้ แต่ว่าเขามีอันนี้ไง เขามีลูกน้อย นี่ติดพ่วงมาอยู่ แล้วก็แถมอันนี้มาอย่างนี้ ซึ่งในนี้เขาก็จะมีพวก อุปกรณ์เนี่ยบุ๊กต่างๆ อะไรอย่างนี้ อยู่ในนี้ ขำตัวเองนะคะ ซึ่งก็คิดว่าตอนเขาโชว์มาหุยเนี่ยมีแม่มีลูก โอ้ยเลิศ ชอบนู่นนี่นั่น อยากได้ สั่งซื้ออย่างไวนะคะ 31,000 บาท แต่พอสะพายแล้วเป็นอย่างนี้เอามาดูการสะพายดีกว่านะคะ คุณผู้ชม ดิฉันนะคะสูง 160 เนาะแล้วก็เป็นมนุษย์แม่สายอวบน้ำหนัก 60 บวกๆเวลาสะพายอันนี้เข้าไปนะคะ มันใหญ่มาก คุณ ฉันไม่รู้จะถอยยังไงเห็น ใหญ่แบบ ลงไปคลุมสะโพกอะนี่คือก้นอะคลุมสะโพกนี้เลยนะ ดูความใหญ่ของเขา งี้ มันเหมือนจะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะแม่ก็ดูดีก็ดูได้อะไรอย่างนี้ แต่เอาเข้าจริงนะ เวลาใส่ของอ่ะนึกสภาพ ฉันใส่ของให้ดูเดี๋ยวนะหาอะไรมาใส่ สมมุติว่าใส่ข้าวของลงไป นี้ คุณคิดดูว่าของมันจะไปหล่นอยู่แบบข้างล่างอย่างเงี้ย ใช่ไหมเพราะของมันเป็นแนวมันเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยอย่างกระเป๋าตังค์หรืออะไรก็ตามมันไปกองอยู่ข้างล่างไอ้ข้างบนเนี่ยมันแทบไม่ได้ใช้งานเลยความสูงของมันอะแล้วมันทำให้กระเป๋าข้างล่างก็ตุมๆข้างบนก็แฟบๆแล้วเวลาถือก็ คือป้าไม่สะดวกอะ แล้วก็อีกอย่างนะคะปัญหาของแม่อายคือแม่อายอะไปทำงานที่กรุงเทพคือแม่อายเป็นคนบ้านนอกนะอยู่เชียงรายแล้วทีเนี้ยต้องไปทำงานที่กรุงเทพทุกสัปดาห์ ช่วงนี้มีรับงานสอน10 สัปดาห์ติดกันใช่ไหมแล้วเอาขึ้นเครื่องคุณแล้วเอาไปไว้ไหน ถามหน่อย ไซส์นี้ขึ้นเครื่องคุณเอาไปไว้ไหนคะ ดิฉันก็ตอนแรกเอาไปวางเขาบอกว่าไว้วางใต้ที่นั่งด้านหน้าใช่ป่ะ ซุกก็ไม่ได้ใหญ่เกินก็เลยจะต้องเลือกที่นั่งติดริมหน้าต่างเท่านั้นแล้วก็เอาวางแนบไว้กับกำแพงไอ้ตรงข้างๆเก้าอี้อย่างเงี้ย เท่านั้นซึ่งก็ยังแคบอยู่ดีแบบก็ทำให้กระเป๋ารู้สึกไม่ปลอดภัยเป็นรอยแล้วก็แบบ มันไม่เหมาะอ่ะคือมันใหญ่กว่าการที่เราจะทำอะไรได้แล้วถ้ายิ่งเอาไปวางข้างบนถูกป่ะบนเครื่องอ่ะ ไม่ได้เลยจะโดนกดทับจะถูกทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ถลอกปอกเปิกใช่ไหมก็ไม่ได้อีกสรุปเอาไปกรุงเทพไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ใช้งานที่หวังว่าจะเอาไว้อวดประชาชีซื้อกระเป๋าใหม่ <laughs> อวดที่ไหนล่ะอวดแถวเชียงรายจ้าคุณขาไปโรงเรียนลูก แต่จะบอกว่า เรื่องกระเป๋าใหญ่เป็นเรื่องที่แม่ไอ ชอบอยู่แล้วเป็นคนซื้อไซส์ที่แบบไม่ใช่ไซส์เล็กคือ เริ่มต้นแบบพวก Speedy ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะอย่างเช่นเนี่ย ถ้าเป็น รุ่นนี้หลุยก็จะต้องเป็นไซส์35คือ30ก็จะเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมคือไซส์ใหญ่อะเหมาะกับเราคือเรารู้ว่าเราตัวใหญ่เบ้อเร่อก็ทุกอย่างจะเป็นไซส์ใหญ่หมดนะคะ เพิ่งขายหลุยไซส์30ไปเพราะมันเล็กไป <laughs> ใบนั้นลืมรีวิวคือไซส์เล็กไปไซส์30นะเหลือ35ไว้อะอย่างนี้ชาแนลใบนี้ เป็นใบที่ใช้ตลอดเวลา เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็แบบพอดีตัวมากเห็นไหม อ่ะ เวลาถือก็ไม่เถอะทะอ่ะสมมติว่ารีบๆ จะต้อง มืออีกมือนึงจะต้องแบบพลุงพลังลากกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยไปขึ้นเครื่องอันนี้ได้ แล้วอันนี้เวลาขึ้นเครื่องใช่ไหมคะด้วยความที่ไซส์เหมือนจะใหญ่แต่จริงๆวางด้านข้างไอ้ที่คนที่เรานั่งติดหน้าต่างใช่ปะเราก็วางด้านข้าง มันก็พอดีเป๊ะแต่ใบเมื่อกี้ใหญ่เกินไป ใบนี้วางได้นะคะ ถึงได้บอกว่า เวลาเลือกกระเป๋าอะคำว่าไซส์ใหญ่อะ มันก็ใหญ่แต่พอดีพองาม ไม่ใช่ว่าใหญ่เกินไป คืออันเนี้ยใหญ่พอดีสำหรับเรานะ แต่อันนี้คือใหญ่เกินไปคุณดู ขนาดนี้ฉันสามารถนำชาแนลเข้าไปใส่ในกุชชี่นี้ได้เลยนะคะ ซึ่งอ่ะให้ดู ความแตกต่างนะเวลาสะพายว่ามันไม่เหมาะจริงๆอะไรเงี้ยนะ สะพายกุชชี่ สภาพจะเป็นอย่างนี้ ดูตันๆงงๆวะแบบ ป้าจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอสะพายชาแนลนะจ๊ะอ่ะไปดูความไฮโซจะมาทันทีอ่ะถึงแม้จะสะพายแบบนี้ก็ตาม แน่เห็นไหมดู สว่างวาบขึ้นมาทันที แม้จะถือแบบอย่างนี้ก็ได้ สวัสดีค่ะทุกคน Hi ฮัลโหลเห็นไหม คือมันต้องเลือกทรงที่ได้อ่ะอันนี้คือเป็นทรงโบราณทรงเก่าทรงวินเทจด้วยซ้ำทรงที่แบบว่าไม่ใช่สมัยนี้ละซื้อมือสองมาเหมือนกันราคาเผลอๆเท่ากันด้วยนะแต่อันนี้น่าจะแพงกว่านิดนึง 30,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย 30,000 ปลายๆเกือบ4แต่ว่าใช้มา2ปีโคตรคุ้มบอกเลยทุกงานค่ะทุกงานทุกสถานการณ์งานแบบผู้ดีงานใหญ่งานเล็กงานลำลองใส่กับยีนส์ได้ทุกอย่างบอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหม2ปีแล้วหนังมันยังไม่ยุบเลยมันยังป่องๆอยู่เห็นไหมจริงๆใช้เยินมากใช้แรงมากนะคะตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นคนถือกระเป๋าเล็กก็ไม่ค่อยเหมาะอ่ะอันนี้คือแบบอันนี้คือใช้แถวบ้านจริงๆแต่ว่ามันเล็กเนาะไม่ค่อยเหมาะอ่ะดูดิ กลืนไปกับตัว มันแบบ ไม่ได้อะค่ะป้าป้าเล็กไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมการเลือกสำหรับคนแบบอวบอะมันลำบากนะแม่อายบอกเลยว่าส่วนตัวก็ลำบากในการเลือกกระเป๋าซื้อแบบลองผิดลองถูกมาเยอะอะบางอันที่มันพลาดเราก็ต้องเอามาแชร์กันใช่ไหมทำให้รู้ว่าแบบ ถ้าเป็นหุ่นอวบอย่างเราเราเป็นคนมีหน้าอกใหญ่มันจะดูตันๆถ้าเกิดเรา สะพายอะไรที่มันแบบใหญ่ๆแน่นๆเกินไปมันจะดูตันไปหมดเห็นไหมดูเป็นมนุษย์ป้าแบบหนาๆ เฮ้ยก็นะคะ ขายต่อไปนะคะยอมขาดทุนเล็กน้อยให้เขาหักไปนะคะก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนใบใหม่มาเอาเป็นว่าถ้าเกิดใบใหม่มาแล้วนะคะเป็นรุ่นไหนอย่างไรนะคะก็จะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่ารุ่นที่เลือกรุ่นใหม่ <laughs> จะเหมาะกับเราหรือไม่นะคะก็เป็นว่ารอติดตามชมในคลิปมนุษย์แม่คลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะฉันจะส่งต่อแล้วนะ